ขออัญเชิญเทพไท้ในทุกทิศ จงประสิทธิ์พระพรชัยให้สุขสาร พระชันษายืนยงทรงสลาน พระชนนานคู่ฟ้าประชาไทย 90 พระพรรษามหาราชินี พระพันปีศรีบดินทร์ปิ่นสมัย กราบเบื้องบาทขออำนาจพระรัตนตรัย จุดเทียนชัยถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเถลิงศักดิ์ ภูวยานพงศ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง